พื้นฐานของความเร็วชัตเตอร์ หรือเรียกอีกอย่างว่า shutter speed ชัตเตอร์เป็นส่วนประกอบชิ้นหนึ่งของกล้อง โดยทั่วไปจะอยู่ที่ตัวกล้อง วางอยู่ด้านหน้าเซ็นเซอร์รับภาพ แต่ก็มีกล้องบางชนิดที่ชัตเตอร์จะอยู่ที่เลนส์ ชัตเตอร์ทำหน้าที่หลักคือควบคุมปริมาณแสงที่ผ่านจากเลนส์ไปยังเซ็นเซอร์รับภาพ ให้อยู่ในระดับที่พอดีเพื่อให้ภาพได้รับปริมาณแสงที่ถูกต้อง ภาพที่ได้จะไม่สว่างเกินไป หรือที่เรียกว่า over exposure และไม่มืดเกินไป หรือที่เรียกว่า under exposure ความเร็วชัตเตอร์เป็นหนึ่งในสามสิ่งที่ใช้ควบคุมปริมาณแสง และอีกสองอย่างคือรูรับแสงและความไวแสงที่เรียกว่าค่า ไอ เอส โอ ความเร็วชัตเตอร์คือช่วงเวลาตั้งแต่ชัตเตอร์เปิดจนถึงปิด ช่วงเวลานี้เซ็นเซอร์ของกล้องจะได้รับแสงในการสร้างภาพ การเปิดรับแสงจะนับเป็น stop เช่น ชัตเตอร์เปิดค้างนานที่ความเร็วชัตเตอร์เศษหนึ่งส่วนสามสิบวินาที แสงก็จะผ่านเข้ากล้องมากกว่าเศษหนึ่งส่วนหกสิบวินาที หนึ่ง stop ในภาพนี้คือค่าตัวเลขความเร็วชัตเตอร์มาตรฐานที่มีค่าแสงต่างกันทุกๆหนึ่ง stop ความเร็วชัตเตอร์ที่ปรับตั้งได้ในกล้องปัจจุบันมักจะอยู่ที่ สามสิบ วินาทีถึงเศษหนึ่งส่วนสี่พันวินาที แต่ในกล้องระดับโปรจะทำได้ถึงเศษหนึ่งส่วนแปดพันวินาที ในปัจจุบันมีการใช้ชัตเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ร่วมด้วย ซึ่งสามารถทำความเร็วชัตเตอร์ได้สูงถึงหนึ่งในส่วนของหลักหมื่นวินาที ที่จอแสดงการตั้งค่าของกล้องจะแสดงตัวเลขค่าความเร็วชัตเตอร์เป็นจำนวนเต็ม แต่ตัวเลขนั้นมีความหมายเป็นหนึ่งในเศษส่วนของวินาที ซึ่งกล้องบางตัวก็แสดงตัวเลขเป็นเศษส่วนวินาทีให้เห็นกันเลย เราต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่ากล้องของเราแสดงความเร็วชัตเตอร์เป็นตัวเลขแบบไหน ส่วนความเร็วชัตเตอร์ที่เป็นหลักวินาทีเต็ม เช่น หนึ่ง วินาที สี่ วินาที จนถึง สามสิบ วินาทีจะแสดงค่าเป็นตัวเลขที่มีเครื่องหมายลูกน้ำด้วย และการปรับตั้งในกล้องมักจะแสดงความเร็วชัตเตอร์ที่ย่อยละเอียดเป็นขั้น สาม step ต่อค่าแสง หนึ่ง stop เช่น จากความเร็วชัตเตอร์เศษหนึ่งส่วนหกสิบไปเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะย่อยออกเป็นเศษหนึ่งส่วนหกสิบ เศษหนึ่งส่วนแปดสิบ เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวินาที ซึ่งในส่วนย่อยนี้ในกล้องแต่ละยี่ห้ออาจแสดงตัวเลขที่ไม่เท่ากัน ซึ่งไม่ได้มีปัญหาในการถ่ายภาพแต่อย่างใด ความเร็วชัตเตอร์ที่แบ่งละเอียดเป็นสามสเต็ปก็เพื่อให้เราสามารถเพิ่มลดแสงได้อย่างละเอียด และยังมีชัตเตอร์ B หรือ บู เป็นชัตเตอร์ที่ออกแบบให้เราสามารถเปิดม่านชัตเตอร์รับแสงได้ตามเวลาที่ต้องการ โดยการกดชัตเตอร์ค้างไว้หรือล็อกชัตเตอร์ด้วยสายลั่นชัตเตอร์ หรือรีโมทคอนโทรลและปล่อยชัตเตอร์เมื่อเปิดรับแสงได้ตามต้องการแล้ว ความเร็วชัตเตอร์นอกจากจะมีผลต่อค่าแสงบนภาพแล้ว ยังมีผลต่อการเคลื่อนไหวของวัตถุในภาพอีกด้วย ในภาพนี้คือการแบ่งช่วงความเร็วชัตเตอร์ออกเป็นสามระดับ จากความเร็วชัตเตอร์ต่ำ ความเร็วชัตเตอร์ระดับกลาง และความเร็วชัตเตอร์ที่สูง ความเร็วชัตเตอร์ที่สูงจะทำหน้าที่หยุดการเคลื่อนไหวในภาพได้ดีกว่าความเร็วชัตเตอร์ที่ต่ำ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วย ในการถ่ายภาพเราจำเป็นต้องเลือกความเร็วชัตเตอร์ที่เหมาะสมกับลักษณะภาพที่เราต้องการถ่าย เช่น การใช้ความเร็วชัตเตอร์สูงๆเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวต่างๆในภาพให้ชัดเจนนิ่งสนิท เช่น ภาพรถบนถนน คนที่กำลังวิ่ง นกที่กำลังบิน หรือใช้ความเร็วชัตเตอร์ต่ำเพื่อต้องการให้ภาพแสดงออกถึงการเคลื่อนไหว เช่น การใช้ความเร็วชัตเตอร์นานหนึ่งวินาทีขึ้นไปเพื่อให้สายน้ำดูพลิ้วไหวนุ่มนวล ใช้ชัตเตอร์เศษหนึ่งส่วนสามสิบหรือต่ำกว่าถ่ายฝูงชนที่กำลังเดิน เพื่อสื่อถึงชีวิตที่วุ่นวาย เพื่อแข่งกับเวลาในการใช้ชีวิตในเมืองเป็นต้น ตัวอย่างในการเลือกใช้ความเร็วชัตเตอร์แบบคร่าวๆมีดังนี้ ช่วงความเร็วชัตเตอร์ที่ หนึ่งถึงสามสิบ วินาทีมักใช้ถ่ายภาพดาว ภาพทางช้างเผือก ใช้ถ่ายภาพ cityscape กลางคืนให้เห็นเส้นสายของแสงไฟลากเป็นทางยาว ถ่ายภาพพลุ ถ่ายน้ำให้ดูนุ่มนวล และอย่าลืมใช้ขาตั้งกล้องด้วยล่ะ ช่วงความเร็วชัตเตอร์ที่เศษหนึ่งส่วนสองถึงเศษหนึ่งส่วนสามสิบวินาทีมักใช้ถ่ายภาพแสงช่วงโพลเพลใช้ถ่ายภาพที่ดูเคลื่อนไหวและวุ่นวาย ถ่ายภาพทิวทัศน์ที่เห็นสายน้ำแต่ไม่อยากให้น้ำดูพลิ้วไหวมากจนเกินไป ช่วงความเร็วชัตเตอร์ที่เศษหนึ่งส่วนสองถึงเศษหนึ่งส่วนแปดวินาทีเรายังจำเป็นต้องใช้ขาตั้งกล้องในการถ่ายภาพทุกครั้ง แต่ที่ความเร็วชัตเตอร์เศษหนึ่งส่วนสิบห้าถึงเศษหนึ่งส่วนสามสิบวินาทีถ้าฝึกร่างกายให้นิ่งและควบคุมลมหายใจได้ดีก็อาจไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเลยก็ได้ หรือการถ่ายภาพที่แสดงเอฟเฟกต์การแพนกล้องด้วยความเร็วชัตเตอร์ที่เศษหนึ่งส่วนสิบห้าถึงเศษหนึ่งส่วนสามสิบวินาทีก็ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องและเดี๋ยวเราจะมีคลิปเทคนิคในการแพนกล้องโดยเฉพาะให้ในตอนต่อต่อไป ช่วงความเร็วชัตเตอร์ที่เศษหนึ่งส่วนหกสิบถึงเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวินาทีใช้ถ่ายภาพทั่วไปที่วัตถุอยู่นิ่งๆหรือเคลื่อนไหวด้วยความเร็วปกติหรือเคลื่อนไหวช้าๆใช้ถ่ายภาพแพนกล้องตามสิ่งที่เคลื่อนไหวเร็วๆอย่างรถแข่งนักวิ่งภาพนกบินโฉบ ช่วงความเร็วชัตเตอร์ที่เศษหนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบถึงเศษหนึ่งส่วนห้าร้อยวินาทีใช้ถ่ายภาพทั่วไปที่มีการเคลื่อนไหวไม่เร็วนักให้นิ่งเช่นคนวิ่งเหยาะๆใช้ถ่ายภาพมาโคร หรือถ่ายภาพโดยใช้เลนส์เทเลโฟโต้ตามหลักการที่ความเร็วชัตเตอร์สัมพันธ์กับทางยาวโฟกัสถ้าเอาแบบง่ายๆก็คือเมื่อเราใช้เลนส์สองร้อยมิลลิเมตรความเร็วชัตเตอร์ก็ไม่ควรต่ำกว่าเศษหนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบนั่นเอง ช่วงความเร็วชัตเตอร์ที่เศษหนึ่งส่วนหนึ่งพันถึงเศษหนึ่งส่วนสองพันวินาทีใช้ถ่ายภาพที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆให้นิ่งและไม่ได้แพนกล้องตามวัตถุเช่นถ่ายภาพกีฬาถ่ายภาพจากบนรถที่กำลังวิ่งที่มีทั้งความเร็วและแรงสั่นสะเทือน หรือถ่ายภาพด้วยเลนส์ super telephoto อย่างเลนส์ สี่ร้อยถึงแปดร้อย มิลลิเมตร โดยไม่ใช้ขาตั้งกล้อง ช่วงความเร็วชัตเตอร์ที่เศษหนึ่งส่วนสี่พันถึงเศษหนึ่งส่วนแปดพันวินาทีใช้ถ่ายภาพทุกสิ่งเพื่อหยุดวัตถุที่เคลื่อนที่เร็วๆนั้นให้นิ่งสนิทไม่ว่าจะใช้ขาตั้งกล้องหรือจะเป็นการแพนกล้องตามวัตถุ ส่วนชัตเตอร์ B เป็นการเปิดชัตเตอร์ค้างไว้นานกว่า สามสิบ วินาทีโดยที่เราสามารถควบคุมเวลาการเปิดปิดชัตเตอร์ได้ตามต้องการ ชัตเตอร์ B จะอยู่ถัดจากความเร็วชัตเตอร์ต่ำสุดในโหมด M หรือกล้องบางรุ่นจะออกแบบเป็นแป้นหมุนมีตัว B ให้เห็นกันชัดๆเลย และการใช้ชัตเตอร์ B จะต้องใช้สายลั่นชัตเตอร์หรือรีโมทคอนโทรลร่วมด้วยทุกครั้งเพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องกล้องสั่นไหวกดชัตเตอร์ค้างไว้จนกว่าจะได้เวลาที่เราคำนวณไว้การถ่ายภาพในลักษณะนี้เราวัดแสงไม่ได้ จึงจำเป็นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ของนักถ่ายภาพสักหน่อยในการคาดคะเนเวลาการเปิดรับแสงมักใช้ในการถ่ายภาพ star trail ถ่ายภาพในที่แสงน้อยมากๆและการถ่ายภาพพลุ ปัจจุบันกล้องดิจิตอลจะมีชัตเตอร์ให้ใช้สองรูปแบบ คือชัตเตอร์แบบแมคคานิกทำงานด้วยระบบกลไกของชุดม่านชัตเตอร์ และชัตเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ทำงานด้วยการเปิดปิดสัญญาณไฟฟ้าที่ตัวเซ็นเซอร์ ชัตเตอร์ทั้งสองแบบใช้ในการถ่ายภาพได้เหมือนกัน แต่ก็มีข้อจำกัดบางอย่างต่างกันที่ควรรู้ไว้เป็นเบื้องต้น ชัตเตอร์แบบแมคคานิกทำงานด้วยระบบกลไกของใบม่านเปิดปิด ใช้พลังงานมากกว่าชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ จึงเปลืองแบตเตอรี่มากกว่า มีการเสื่อมของชุดกลไกชัตเตอร์ กล้องระดับสมัครเล่นในช่วงที่กลไกชัตเตอร์ทำงานอย่างสมบูรณ์จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ครั้ง กล้องระดับกลางๆในช่วงที่กลไกชัตเตอร์ทำงานอย่างสมบูรณ์จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน ครั้ง ส่วนกล้องโปรในช่วงที่กลไกชัตเตอร์ทำงานอย่างสมบูรณ์จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ครั้ง เมื่อหมดสภาพต้องเปลี่ยนกลไกชัตเตอร์ใหม่ยกชุด ตัวกลไกชัตเตอร์เสียงดังฟังชัด อาจรบกวนผู้อื่นในบางสถานการณ์เช่น การประชุม การแสดง มีความสั่นสะเทือนทำให้ภาพไม่คมชัดได้เมื่อใช้ความเร็วชัตเตอร์ต่ำมาก หรือเมื่อใช้กับเลนส์เทเลโฟโต้ด้วยความเร็วชัตเตอร์ต่ำ แม้จะใช้ขาตั้งกล้องก็ตาม ความเร็วชัตเตอร์ทำได้สูงสุดอยู่ที่เศษหนึ่งส่วนสี่พันถึงเศษหนึ่งส่วนแปดพันวินาที แต่ชัตเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นทำได้สูงสุดถึงเศษหนึ่งส่วนสามหมื่นสองพันถึงเศษหนึ่งส่วนสี่หมื่นวินาที ชัตเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีเสียง ไร้ความสั่นสะเทือนแต่ไม่สามารถใช้งานร่วมกับแฟลชได้ เกิด flicker ภาพกระพริบหรือเป็นแถบๆบนภาพ และปัญหาเรื่อง rolling shutter ที่ทำให้วัตถุเคลื่อนไหวมีการบิดเบี้ยวของรูปทรง และเกิดภาพล้มในการถ่ายภาพที่มีการเคลื่อนที่รวดเร็วแล้วพบกันใหม่กับคลิปพื้นฐานการถ่ายภาพในตอนต่อไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากติดตามคลิปต่อๆไป กด Subscribe เป็นกำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของเรา